กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ ไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ คณะกรรมการตรวจประเมินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ต้นแบบระดับจังหวัดลงพื้นที่ตรวจประเมินและก็พิจารณาศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบระดับอำเภอ ในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายค่ะ คณะกรรมการตรวจประเมินศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับจังหวัดค่ะ นำโดยนายกิตติคุณ บุตรคุณ ปลัดจังหวัดหนองคาย ในฐานะประธานคณะกรรมการระดับจังหวัดค่ะ ได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินและก็พิจารณาศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบระดับอำเภอ ในเขตพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่และก็อำเภอโพธิ์ตาก เพื่อคัดเลือกให้ได้รางวัลศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ 2565 ค่ะ
ด้วยกรมการปกครองครับ ได้กำหนดให้อำเภอจัดตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริระดับอำเภอครับ เพื่อเป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำไปสู่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนนี่นะครับนำแนวคิดและก็หลักปฏิบัติไปปรับใช้ในชีวิตอีหลี
ค่ะ
สำหรับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ เป็นหนึ่งใน 10 โครงการสำคัญของกรมการปกครอง ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้การขับเคลื่อนขยายผลนะครับ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ดำเนินงานเป็นรูปธรรมหลายขึ้น และก็เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หลายขึ้นพร้อมนะครับ
ค่ะ